สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า เห็ดหนังไก่พุ้นน่ะ เบิ่งเด้อ สิถ่ายให้เบิ่ง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ออกเป็นสายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ขาวงามขนาดพุ้นน่ะ เบิ่ง สิถ่ายให้เบิ่งก่อนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ว่าเพิ่นไปฮอดไส เบิ่ง นี่ เส้นนี้แม่นเบิดจ้ะ นี่ นี่ขาวๆใสๆนี่พุ้น พุ้นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้น ยาวเหยียดไปพุ้น แม่นอันเดียวอ้อยต้อยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เดือน 12 เห็ดออกแท้ออกว่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เฮ็ดจั่งใด มา กลับมาเก็บบาดนี้ เอาคุณประกรณ์มาจัดการ เห็ดเดือน 12 บ่คิดบ่ฝันเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
ว่ายังเหลือให้เฮา
ว่าสิยังมีเห็ดเดือน 12 ออกให้เฮาเก็บเต็มอยู่ คุณประกรณ์ลาวใส่ถุงมืออยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อ่ะครับผม เราใส่ถุงมือ เย็นๆจักหน่อยหนึ่ง เอาคือว่าเอาถุงนั่นใส่ เออ มา เอาถุงฮองกะต่าจ้ะ มีกะต่าแต่ก็เอาถุงฮองคือเก่า มันสิเปียก
มันเปียกเพราะว่าฝน
ฝนจ้ะ บ้านมันเปื้อน เพราะว่านั่นเพิ่นน่ะ อิหยังก็อัน น้ำเพิ่นน่ะจ้ะ สิหล่นใส่กะต่าเปื้อนจ้ะ มันเป็นใสๆจ้ะ ค่ะ ดอกเพิ่นสีขาวเจอกล้องเพิ่นเลยใส เอาตัด ตัด จ้ะ ยากนำใส่ถุงมือจ้ะ บ่ใส่ก็บ่ได้ มือเย็น บ่เย็นก็ต้องใส่ถุงมือจ้ะ มันเปื้อน จับหยังก็จับหยังบ่ได้ ต้องได้ใส่ถุงมือคือเก่า คันใส่ถุงมือก็ทรงบ่ถนัดแบบนี้ล่ะจ้า บ่ว่าผู้ใดเป็นหมด ถืกขี้มูกก็ถืกขี้มูก แตกเบิดจ้ะ เพิ่นถืกฝนถืกอันนั้นแน่ ฝนถืกเป็นแน่ ดอกงาม
ๆ อันนี้ก็ดินทับ
นี่ก็อันขี้ดินทับ โอ้ย จิ้มไปอยู่ในขี้ดินพุ่น ขี้ตม ตมทับ เป็นหยังจั่งใดก็เอาเบิดละจ้ะ หน้านี้ เห็ดหน้าเดือน 12 มีให้เก็บก็ดีแล้วจ้ะ ที่เป็นหญ้าอย่างนี้ เดือน 12 มีให้เก็บก็ดีพอแฮงละ เดี๋ยว อย่าเพิ่งตั้งกล้องบ่ได้จ้ะ มันมีแต่หญ้ากับต้นไม้น้อยๆ จิ้มเอาเลย จิ้มเอา ถ่ายยากจ้ะ ในหญ้า ในป่าหญ้า ไป เอาบ่เห็นดอกนี้ โอ้ย ไป ยาวเลยจ้ะ เก็บยาวๆ เลย ขึ้นเทิงขึ้นฟ้ามาจ้ะ กันยาวๆ จิ้มต่ำๆ มันแตกเบิด อันนี้มันหยังก็โผล่หญ้าขึ้นมา ดันหญ้าขึ้นมานะ มันก็เลยอยากแตก อยากพัง อยากเบิด บ่น่าเชื่อว่าเห็ดหนังไก่สิออกหลายเดือน 12 ปานนี้เนาะ 12 ยังมีเห็ดหนังไก่ให้เก็บตั้งหลายจ้ะ พู้นน่ะ งามๆ อีกต่างหาก ออกหลายๆ งามๆ เลยจ้ะ ดอกนี้คือมางามแท้ เดี๋ยวถ่ายรูปดู โอ้ เคลียร์หญ้าออกค่ะ เห็ดหนังไก่อีหยังคือมางามแท้จ้ะนี่ เอาใบหญ้าออก เอาใบหญ้าออก เอ้า ใบมีดปั๊บปาดฮอดอันโทรศัพท์กัน ดอกนี้งามแท้งามว่ะ เอา จักไปไสจ้ะ
ดึงนี้
เราจับได้แล้วหนีโลด
ดึงนี้หญ้า งามนี่
งามคักงามเนี่ย
นี่ก็ขึ้นได้ดิ
ปาดออกให้มองมันเปื้อนเปื้อน ปาดออก เออ มันถืกน้ำหลาย
โอ้ย แตก
เป็นไง มา ตามมาดู เคิ่งกะตา อันอิหยังเกาะ เฮ้อ อันกุ้มเดียวเคิ่งกะตา ป๊าดจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ คักขนาด เคิ่งกะตาเลย โอ้ย นี่จ้ะ หนังไก่เฮามาแคะเอาแม่เฒ่ามันสิแตก นี่จ้ะ เห็ดหนังไก่เฮา เปื่อยแล้วตัวนี้เฒ่า
เออมันกรอบ นั่น
กรอบ
ถืกฝนถืกนั่นหลาย
เปื่อยละ
กรอบ
เอาไหมจับเอา
มันจักดอก
มีเท่านั้นแหละ
สองดอกนี่บ่
สองดอกเปื่อย
งามอยู่เด้
ดอกงาม เห็ดหนังไก่เอาเก็บ ดอกไงแท้ไงว่าหนังไก่ก็ได้งามแท้งามว่าจ้ะ แต่ดอกงามๆ สะออนเห็ดหนังไก่เนาะดอกงามคักงามแน่ แต่ดอกใหญ่ๆงามๆ สะออน
โอ้ย
เสียงลมจ้ะเสียงลมเสียงฝนค่อยนี่ล่ะตีนเตะเบิ่งล่ะไปเจออันเจอตื่นหมด แตกหมด เออ ตีนเตะบาดเดียวแตกเบิดเออเอาใช่ อีกดอกหนึ่งเข้าบ่ได้จ้ะให้คุณประกอบเข้าไปเก็บเอาจ้ะ เห็ดหนังไก่เลยจ้ะ หนังไก่ หญ้าจ้ะออกอยู่หญ้าปะ เก็บยากแน่น้ำหญ้าพี่จ้ะพี่ พี่ ของเยอะอ่ะ อึ๊บ โอ้ยจะของใหม่จ้ะเก็บยากอ่ะ เก็บง่ายอยู่ไทยผู้ไทยตั้งกล้องถ่ายยาก ออกแค่ออกว่ะ เคยเห็นเห็ดเดือน10อันสอง แค่ออกว่า มีแต่เห็ดแซ่บๆจ้ะเดือน12หนังไก่นี่ก็ผัดใส่ไข่นี่แซ่บ กรุบๆดี หอมดี ฝนก็เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกจ้ะฝน หน้านี้ก็เป็นจังซี่ล่ะจ้ะ หนาวเย็นแล้วก็ฝนแน่ลมแน่หยุดแน่จ้ะ เก็บคือเก่าจ้ะ ไป พอมาใส่ ลมลม เสียงแท้เสียงว่า เสียงลม จ้ะ ล้นกระตาอ่างยางเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่ดอกอันดอกสีแดงเนาะ
เออ
หนังไก่สีแดงอีกคนละพันเดี๋ยวเบิ่งทั้งกล้องมันเด้อพันนี่บางยับมาพี่ยับมาพี่ นี่พันนี่บาง
หลังสีส้มเมื่อ
หลังออกส้มหลังบ่ขาว
เมื่อขาวสะท้อนแสงคืออันนี้
หลังสีส้มแต่ทั้งหลังเป็นอัน นั้นคือกันเป็นเข็ม
ดอกน้อย
หันซ่อนอยู่หันมือหันเออ ดอกน้อยเอายากดอกอันนี้ แซ่บคือกันจ้ะ ดอกอันนี้ก็แซ่บคือกัน อันที่ใต้หญ้าหั่นมีอีก พุ้น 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 เจ้าเคลียร์ไปทับอยู่หั่น เออ ดอกน้อย เก็บยากกว่ากัน หนังไก่คือกันจ้ะ แซ่บคือกัน มันมีหลายสายพันธุ์ เดี๋ยวนะ เออ ไปเอาดอก เอาแต่ดอกเอาได้เด้อ ดอกเอาบ่ได้บ่เอา เออ อันนี้ก็แซ่บไปพี่ นี่ นี่ เออ หญ้าปกไว้เบิด คลุมไว้เบิด แม่นบ่ เปื่อยเบิดบ่ เอาได้บ่
พอได้อยู่ เดี๋ยว
เบิ่ง เคลียร์เบิ่งดู คันเอาบ่ได้ก็บ่เอา คันมันเปื้อนนะ โอ้ คันมันเปื่อยนะ คันมันเปื้อนจ้ะ
โอ้
เอาบ่เอา บ่เอา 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 เละเบิดละ บ่เอา เละเบิดละ บ่เอา ไป เละเบิดละ ไม่เอา ค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็ดหนังไก่เรา อันนี้เฮ็ดความสะอาดแล้วจ้ะ อันนี้ยังบ่เฮ็ดจ้ะนี่ ได้ตั้งครึ่งถุงบักใหญ่ๆ หนึ่งจ้ะ หลายจ้ะ อันนี้เอาอันพื้นเอาหยังเพิ่นออกแล้วจ้ะนี่ มาฮอดบ้านแล้วจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า มาสรุปยอดเห็ดหนังไก่ให้พ่อแม่พี่น้องดูจ้ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่แน่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของพวกเรานะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า ฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยนะจ๊ะ ฮักแฮงแพงกัน พุ้นน่ะ เอาแม่ หลายแท้หลายว่าจ้ะ พุ้นน่ะ บ่แม่นน้อย พุ้นน่ะ แต่ละดอกนะ ใหญ่แท้ใหญ่ว่าจะมานั่งซ่อมนั่งเฮ็ดสิล่ะจ้ะ มีเวลาเฮ็ดอยู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ วันนี้ไปละจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ